นอนเป็นสุขจังนะ สายฟ้า นอนเป็นสุขจังนะลูกหืม หืม วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเมื่อคืนฝนตก เมื่อวานตอนบ่ายยี่สิบสี่แล้วก็คืนยี่สิบสี่ฝนก็ตก ยังความร่มเย็นเป็นสุขให้สัตว์และมัน พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลาย เมื่อคืนก็หลับสบายเย็น เหมียวก็หลับสบายไม่ตื่น ตอนนี้ก็หลับสบายเนาะ แล้วแม่เธอไปไหนบุญช่วยอ่ะบุญช่วยไปไหน บุญช่วยไปไหนก็ลูก นี่ไงรูปเพชรสยามยายเธอ ยายเธอนั่งมองดูภาพ พระใส่บาตร ตอนนั้นยายถ่ายภาพซีดี พระบิณฑบาตและญาติโยมใส่บาตรเจ้าเพชรสยามนั่งดูเฉยเลย นอนซะลูกนอนซะ นอนซะนอนซะ